แอฟ ทักษอรยอมรับตรงๆกลางรายการมีคนคุย ดีเจต้นหอมใส่เสื้อส้มต้อนรับ เรียกได้ว่าตั้งแต่แอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญกลับมาโสดก็ฮอตมาก และกระแสนั้นก็แรงจริงๆสำหรับทิมพิธาริมเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ที่ตอนนี้โดนจับตามองเป็นพิเศษ แถมหลายๆคนยังเชียร์แอฟ ทักษอรกับทิมพิธาให้เป็นคู่กัน เพราะเคมีของทั้งคู่นั้นเข้ากันสุดๆค่ะ แถมอายุก็ยังเท่ากันอีกด้วยและล่าสุดค่ะทางด้านแอฟ ทักษอรก็ได้ไปเป็นแขกรับเชิญในรายการหอมปากหอมคอ ที่มีต้นหอมศกุนตลาเป็นผู้ดำเนินรายการ โดยในช่วงหนึ่งของรายการนะคะ ทางด้านต้นหอมศกุนตลาก็ได้ถามว่าผู้ชายแบบไหนที่แพ้ทาง แอฟ ทักษอรก็ได้ตอบว่าไม่เคยมีสเปคเลย รู้สึกว่าเจอแล้วใช่ก็ใช่ แพ้ทางผู้ชายแบบสุภาพบุรุษ โรแมนติกได้ก็ดี หรือถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยก็ต้องเป็นคนดี ซื่อสัตย์ ให้เกียรติ ส่วนเรื่องอายุนั้นไม่ได้กำหนด การคุยกับคนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายต้องได้อะไรสักอย่าง ไม่ได้ความสุขก็ความสบายใจ และทางด้านดีเจต้นหอมค่ะ ก็ยังเป็นตัวแทนของหมู่บ้าน ถามแอฟ ทักษอรว่ามีคนคุยหรือยัง ซึ่งทางด้านแอฟ ทักษอรนะคะ ก็ได้เฉลยสถานะหัวใจโสดหรือไม่โสดโดยดีเจต้นหอมก็ได้ใส่เสื้อสีส้มต้อนรับแอฟอีกด้วยค่ะ โดยแอฟ ทักษอรนะคะ ก็ได้ตอบตรงๆว่ามีคนคุยๆค่ะ จริงๆตลอดเวลาไม่เคยปิดกั้นอะไรเลยอยู่แล้ว แต่มันแปลกมากเลย วันก่อนเพิ่งพูดกับเพื่อนสนิทว่า เฮ้ยแปลกนะ อยู่ๆเราก็รู้สึกว่าเรามีทั้งเพื่อนและคนคุยรวมกันเยอะกว่าตอนเด็กๆเยอะมากๆ ทำไมไม่เป็นแบบนี้ตั้งแต่ตอนเด็กๆนะพระเจ้าแกล้งกันทำไมไม่อยู่ตอนนี้ตอน ยี่สิบ กว่า ไม่ใช่ตอน สี่สิบ แต่พอเรากลับมาดูตัวเองเลยรู้สึกว่า หรือว่าจริงๆ เป็นที่ energy ของเราเอง เมื่อก่อนเราอาจจะไม่ได้เปิดโอกาส ด้วยอะไรก็ไม่รู้ เป็น energy ที่มีคนมาอยู่ใกล้ๆ ก็ไม่กล้าคุย ส่วนใครอยากฟังสัมภาษณ์แบบเต็มๆ ก็สามารถไปฟังได้นะคะ ที่ช่อง YouTube ต้นหอมชะนีอินดี้